สวัสดีครับ ผมชื่อนายเฉลิมชัยแสง เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยศาสตร์และช่างจันทบุรี วันนี้เราได้นำโครงการ สิ่งหนึ่งของคนรุ่นใหม่มานะครับ คือเครื่องผลิตก๊าซไฮโดรเจนหรือว่าเครื่องไฮโดรพัส ความเป็นมาของโครงการนะครับ คือปัจจุบันโลกกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับภาวะโลกร้อน ตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดคือ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งถูกปล่อยจากโรงงานอุตสาหกรรมและยานยนต์นะครับ ก็เป็น ซึ่งรถจักรยานยนต์ก็เป็นตัวการหนึ่งที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา จนเป็นสาเหตุให้ทำให้เกิดเป็น ภาวะเรือนกระจก และภาวะโลกร้อนนะครับ จากการค้นคว้าพบว่า น้ำมีก๊าซไฮโดรเจนกับออกซิเจนผสมอยู่ ทางคณะผู้วิจัยได้ทำการ แยกโดยวิธีอิเล็กโทรไลซิส เพื่อหาความเหมาะสมในการนำไปใช้ในรถรถจักรยานยนต์นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือ สามารถช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้ สามารถช่วย ในการประหยัดค่าน้ำมันเชื้อเพลิง สามารถนำไปจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ ประโยชน์ของสิ่งผลิตนะครับ ช่วยในการ ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยประหยัดน้ำมันขึ้นถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถช่วยเพิ่ม การเผาไหม้ในเครื่องยนต์ และสามารถนำจำหน่ายในเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรมได้นะครับ ทางคณะผู้วิจัยได้ทำการทดลองครั้งแรกนะครับ คือใช้ ขดลวดสแตนเลส กว้างประมาณ แปด เซนติเมตร ยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ม้วนซ้อนทับกัน สาม ชั้น มีฉนวนป้องกัน ด้วยนะครับ โดยโดยเราป้อนกระแสไฟเข้าไป สิบสอง โวลต์ สายตรง กระแสตรงนะครับ เอ ดี ซี จะได้ก๊าซไฮโดรเจนประมาณ ห้าร้อย ซีซี ต่อหนึ่งนาทีนะครับ แต่ยังกินกระแสไฟอยู่ประมาณ สี่สิบ แอมแปร์ โดยเราทำตัวทดลองรุ่นที่สองออกมานะครับ คือ ใช้ขดลวดสแตนเลสขนาด สอง มิลลิเมตร ม้วนซ้อนทับกัน มีแผ่นกั้นฉนวน จะสามารถผลิตก๊าซไฮโดรเจนได้ประมาณ สามร้อย ซีซี ต่อหนึ่งนาที และกินกระแสไฟประมาณ สี่สิบ แอมป์ แล้วตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามใช้ แผ่นสังกะสี กว้าง หก เซนติเมตร ยาว สิบ เซนติเมตรนะครับ จะสังเกตได้คือ จะกินกระ ตัวแผ่นนี้จะบางมากครับ จะกินกระแสอยู่ประมาณ สามสิบ แอมป์ ตัวตัวที่สี่นะครับ คือ แผ่นสเลสขนาด สี่คูณห้า เซนติเมตร ซ้อนทับกันนะครับ ห้าชั้น มีกระแสอยู่ประมาณ ห้า แอมป์ เราป้อนกระแสไฟเข้าไปครับจะกินกระแสประมาณ ห้า แอมป์นะครับ ตัวที่ห้านะครับคือ ขวดน้ำ ข้างในจะมีน้ำนะครับผสมอยู่เป็น น้ำด่างนะครับ เราใช้ เราใช้แผ่นสังกะสีนะครับ ขนาดสองคูณหกเซนติเมตร จะสามารถผลิตก๊าซไฮโดรเจนได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี แต่รูปลักษณ์ภายนอกยังไม่สวยงามนะครับและมีความปลอดภัยน้อย เราได้มีการเราได้มีการผลิตตัวตัวใหม่นะครับคือตัวที่มีความปลอดภัยและสวยงามขึ้นนะครับคือ มีขนาดห้า ตัวเครื่องไฮโดรพลัสมีขนาด ห้าสิบมิลลิเมตร แล้วก็ข้างในจะมีขนาด ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ จะมีท่อส่งก๊าซแล้วก็ท่อวัดระดับน้ำสาสามารถผลิตก๊าซได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีนะครับ จะกินกระจะกินกระแสอยู่ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ
หาปัญหา
ปัญหาของมันก็คือ ยังควบคุมกระแสยังไม่ได้นะครับ
ทำกล่องทำกล่อง
เลยเราได้ทำกล่องตัวนี้ขึ้นมาครับตัว ควบคุม หรือว่ากล่อง อี ซี ยู หลักการทำงานก็คือหลักการทำงานของมันก็คือ ถ้าเครื่องยังไม่ถ้าเครื่องยังไม่ติดนะครับตัวไฟยังไม่ติดนะครับยังไม่แสดงไฟขึ้นมา ถ้าเครื่องติดแล้วจะมีแสงไฟสีเขียวขึ้นมานะครับ
วงจรด้วยสีอะไรสีวงจรอะไร
จะมีสายไฟทั้งหมดห้าเส้นนะครับคือสีแดงจะมีเป็นขั้วบวกจะต่อจากแบตเตอรี่ สีดำขั้วลบจะต่อจากตัวถังหรือจะแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ แล้วก็เส้นสีเหลืองต่อจากสวิตช์กุญแจ แล้วก็เส้นสีดำ จะต่อเข้ากับ เครื่องไฮโดรพลัสแล้วก็เส้นสีแดงเหลืองจะต่อกับ ตัวขั้วครับขั้วบวกของเครื่องไฮโดรพลัสนะครับ
เริ่มจ่ายกระแส
เริ่มจากกระแสตัวตั้งแต่ สิบสามโวลต์ขึ้นไป
ต่ำกว่าสิบสอง
ถ้าถ้าต่ำจาก สิบสอง โวลต์ตัวเครื่องจะไม่ทำงานนะครับ
ต้นแบบเครื่องยกถัง
นี่คือต้นตัวแบบต้นแบบตัวเครื่องนะครับ
มีอะไรบ้างสิ
จะมีตัวกล่องควบคุมหรือกล่อง อี ซี ยู แล้วก็จะมีตัวเครื่องไฮโดรพลัส
แท็ก แท็ก มีสายไฟเข้าบวกตรงไหนลบ
เขาจะมีสายไฟตัวสีแดงเหลืองนะครับจะเข้าที่ตัวบวก แล้วก็สีแดงสีดำนะครับจะเข้าที่ขั้วลบนะครับ ก็จะมีท่อส่งก๊าซจะเข้าไปที่
ดึงออกมาเลย
ฝาคาร์บูเรเตอร์
สายที่เหลืออ่า
ก็จะมีท่อวัดระดับน้ำ
สายที่เหลือ แม่สายที่เหลือ สายที่เหลือสามเส้น
ก็จะมีสีสีเหลืองจะเป็นที่สวิตช์กุญแจนะครับ สีแดงจะเป็นขั้วบวกและสีดำจะเป็น ขั้วลบครับ
ดูที่ตัวเครื่อง
แล้วก็มาดูที่ตัวเครื่องนะครับจะมีเป็นตัวเครื่องต้นแบบนะครับจะมีกล่องควบคุม
แบบ เครื่องต้นแบบ
แล้วตัวเครื่องไฮโดรพลัส ตัวสายจะมีจะต่อเข้าที่ท่อร่วมไอดีหรือว่าท่อยางตรงกรองอากาศนะครับ เราจะเอาตัวเครื่องไฮโดรพลัสนี้ใกล้กับคาร์บูเรเตอร์มากที่สุด
มีกล่อง
เราจะมีกล่องควบคุมควบคุมการจ่ายงานจ่ายกระแสไฟเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดคือควบคุมกระแสไฟอยู่ที่ประมาณหนึ่งแอมป์โดยตลอด แล้วนี่เป็นตัวรถที่เราใช้งานจริงนะครับ
ผ่านการทดสอบการ
เราผ่านการทดสอบมาทั้งหมดปีกว่าแล้ว
ไม่มีปัญหาใดๆ
เราทดสอบมาโดย ไม่มีปัญหาเลยเกิดขึ้นเลยครับ